สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเกม Huntdown ให้ชมกันนะครับ Huntdown เป็นเกม shooting ถือปืนไล่ยิง มีความรุนแรงโหดเหี้ยม ในธีมยุค แปดสิบ รวมถึงซาวด์แทร็กในยุคนั้นด้วย พร้อมทั้งการออกแบบที่โดดเด่นและเหล่าบอสที่น่าประทับใจ เป็นวิดีโอเกมเรโทรในยุค แปดสิบ ที่มีความทันสมัย ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก RoboCop บ้าง คอนทร่า บ้าง เป็นเกมแอคชั่นแพลตฟอร์ม สอง ดี ที่เลื่อนไปด้านข้าง คุณจะ enjoy กับมันได้ตลอดเวลา ผู้เล่นจะสามารถเลือกตัวละครได้ สาม ตัว ได้แก่ แอนนาคอนดา จอห์นซอยี่ และเมาส์แมน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีอาวุธเริ่มต้นแตกต่างกัน แอนนาจะเป็นปืนระเบิดที่มีอานุภาครุนแรง แต่ระยะยิงจะสั้น เมาส์แมนจะเป็นปืนยิงรัวๆ แต่ไม่รุนแรง ส่วนจอห์นจะเป็นตัวละครที่สมส่วนที่สุด
Empathy module not responding.
ผู้เล่นจะได้พบกับการต่อสู้ที่แตกต่างตามสไตล์ตัวละครที่คุณเลือก และนอกจากอาวุธที่มีตอนเริ่มเกมแล้ว คุณยังสามารถเก็บอาวุธและระเบิดตามทางได้อีกด้วย มันไม่เหมือนเกมคอนทร่าหรือเกมแอคชั่น shooting ในยุคนั้นมากนัก ในเกม Huntdown คุณจะสามารถใช้สภาพแวดล้อมในเกมได้หลากหลาย เช่น หลบหลังกล่อง ช่องประตู หรือกระโดดหลบไปด้านข้าง ในช่วงแรกๆของเกม การบุกตะลุยบู๊ล้างผลาญเป็นสิ่งที่ง่าย แต่ด่านหลังๆ มันจะยากขึ้น คุณจึงต้องรู้จักใช้สภาพแวดล้อมต่างๆ รอบตัวให้ดีๆ สภาพแวดล้อมรอบตัวแบ่งได้ออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ ตามทีมของแก๊งที่แตกต่างกัน The Hoodlum Doll ออกแบบแนวพังร็อกที่มีสีสันสดใส ผมทรงโมฮอค กางเกงยีนขาดขาด The Misconducts แนวรถไฟใต้ดินชอบฮอกกี้ The Heart Seeker จะเป็นเด็กแว้นที่คลั่งไคล้เอลวิส และแก๊ง Number One Suspects จะได้รับอิทธิพลจากซามูไรในอนาคต สี่แก๊งที่กล่าวมาแบ่งออกเป็น ห้า เลเวล โดยท้ายด่านจะมีบอสให้คุณปราบ คุณจะต้องโค่นบอสทั้งสี่แล้วขึ้นเป็นหัวหน้าแทน คุณจะต้องตะลุยไปเรื่อยๆ ในแต่ละเลเวลจนไปเจอกับบอส สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าตื่นเต้นมากๆนั่นก็คือ คุณจะเดาไม่ถูกเลยว่าข้างหน้ามันจะมีอะไร ศัตรูที่ดาหน้ากันเข้ามา ศัตรูที่แอบอยู่หลังประตู คุณจะต้องวางแผนและก็คิดล่วงหน้าเสมอ เวลาคุณต่อสู้กับบอส คุณจะต้องเรียนรู้จังหวะของบอส เพราะจะมีอยู่ไม่กี่แบบ เรียนรู้จากมัน คุณก็จะปราบได้ไม่ยาก แต่บางครั้ง เอ ไอ ของเกมมันก็ฉลาดเกินนะ อย่างไรก็ตามเกมนี้สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ จากความยากก็จะเปลี่ยนเป็นความสนุกสนาน เพราะงั้นควรจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยกันซะนะ สรุปแล้ว Huntdown เป็นเกมต่อสู้ที่ดุเดือดกับเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยม การออกแบบที่ลื่นไหล เกมแอ็คชั่นที่รวดเร็ว สะใจ
With sufficient thrust, pigs fly just fine.
ถึงตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วหรอว่าคุ้มไหมที่จะเล่น ล่า Huntdown
Don't yank my chain.
Bounty collected.